ฉัน carry ได้ทุกลุคฉันโอเค 11:30แล้วเปลี่ยนชุดค่ะ
ค่ะ ออกกี่โมง
11:30
11:30น้องห้องพี่ลก คือเพื่อนคริสอะเรียนคอร์สหนึ่งด้วยกันค่ะแล้วเขาแบบเก่งมากทำเสื้อผ้าชื่อว่า Hamburger Studio แล้วเขาก็เลยจริงๆฝากมาให้พลอยที่เมืองไทยแหละแต่ว่าคริสไม่ได้เจอพลอยก็เลยเอาเก็บมาให้ที่นี่เลย บังคับมันใส่วันนี้ พลอย
ทำอะไร
พลอย
นั่งดูอะไรดีวะ The Rapper
เพื่อนพี่คริสฝากชุดมาให้แล้วพี่คริสจะใส่ชุดที่เขาฝากมาให้พี่คริสแล้วมันเข้ากันกับอันนี้เพราะฉะนั้นแกต้องใส่
ได้ฉัน carry ได้ทุกลุคฉันโอเค
เธอ carry ได้ลุกๆเหรอ
Sorry ค่ะ It's the truth
11:30ออกตาวเรียกแล้วเมื่อกี้
อ่ะขอดู The Rapper ต่อ
11:30โอ้ย
นี่พี่เพชรจะบอกว่าชุดเนี้ยของ Hamburger Studio ใช่ไหมพลอยซื้อออนไลน์จ้า
บ้าเดี๋ยวนี้เขามีร้านที่เอ็มพอเทียแล้วไปไปลุกไม่ต้องนั่งแล้วลุกลุกลุกอะไรไหนยืนหมุนตัวสิคะ
โอ้ ชุดนี้ฉันรอดยังไงก็รอด
มันแฟชั่นมากเดี๋ยวนี้ซื้อที่เอ็มพอเทียได้พออ่ะชุดนี้พี่กุศก็แฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันนะคะ
บอกแล้ว ว่ารอด โอมามิเบอร์เกอร์
ถึงแล้วค่ะอูมามิเบอร์เกอร์ เป็น Impossible Burger ไหนๆวันนี้เราใส่ชุด Hamburger Studio เราก็ต้องมากินแฮมเบอร์เกอร์ค่ะร้านเนี้ยเป็นเบอร์เกอร์ที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยแต่ว่ากลิ่นแล้วก็รส คือเขาบอกว่าเหมือนมากอยากให้โลกเราแบบไม่มีใครกินเนื้อสัตว์เลยอะทำได้ปะถ้าเกิดแบบอาหารรสและกลิ่นและ texture เป็นแบบนี้ได้นะเราจะไม่อยากกินเนื้อสัตว์เลย So Impossible Burger เป็นเบอร์เกอร์ที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะกินอร่อยไหม อร่อยมาก อร่อยไหม อร่อยมากมันไม่มีเนื้อแต่ texture มันเหมือนเนื้อไหมให้ดู texture เหมือนเนื้อเลย อ่ะ <laughs> ใหญ่มากเลย อร่อยมากจริง เหมือนว่ะ เหมือนอร่อยที่สุด One iced tea, one lemonade, one ginger ale.
ไปดูร้านข้าวเหนียวว่ามีอะไรบ้าง
ดีใจร้านอาหารไทยขายดีแถวยาวปื๊ดเลยแสดงว่าอาหารไทยเราฮิต อ่ะ go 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 ต้องมือแล้วล่ะ แว่นกันแดดค่ะ แว่นกันแดดของคุณชิคๆใส่แต่โอ๊ยอะไรคะ
มันจะล้ม
แว่นที่ไม่กันแดดใส่ทำไม
มันเป็นสไตล์
มันเป็นสไตล์ใส่ให้หนักหน้าใส่ให้หนักหน้าหมายความว่านึกว่าแดดจะร่มกว่านี้ แล้วนี่เป็นลายซาฟารีเวิลด์หรอ ดูดิ เหมือนมากมันมีดูดิหนูกับพลอยสลับหน้ากัน
ไอ้คิ้วปังเวอร์ทำไมคิ้วปังอ่ะนะ
ซานตาโมนิกาบีชค่ะสวยมากอากาศดีมากอากาศดีกว่าในเมืองเยอะเลยอ่ะอยากให้ดู อยากให้ดูคือมันก็จะมี boulevard ที่สามารถเดินได้ก็จะเป็นช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นนิดหน่อยค่ะแล้วก็อันนี้คือซานตาโมนิกาบีชแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกเวิร์กหนึ่งซึ่งตอนเนี้ยเราต้องไปละเพราะว่า พลอยเหวี่ยง รออยู่ ชีพลอยต้องอยากได้ electric scooter แน่นอน ขอถือให้ลูก เอาขาขึ้นด้วยสิคะพลอยโอ้โหขี่จักรยาน โอ้โหครั้งแรก ลองดูไป test ก่อน ไปค่ะ
ชอบอ่ะ
หุ่นดีเหลือเกินคนนี้ วิพลอยถือกล้องแล้ว หนึ่งสอง อย่างนี้ได้ปะอยากให้มีเห็นต้นไม้เลยอะ